สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตำรวจแถลงปมโป๊ะแตกรูปแผล ชี้เจตนาที่แท้จริงยันไม่ได้บิดเบือน จากกรณีตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ซึ่งในส่วนของบาดแผลขนาดใหญ่บริเวณต้นขาด้านในนั้น ระบุว่าเป็นแผลที่เกิดจากการถูกใบพัดเรือบาด โดยอ้างอิงและเปรียบเทียบกับคดีต่างประเทศที่ระบุว่ามีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขา แต่ความจริงแล้วพบว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพข่าวต่างประเทศจากเว็บไซต์ The Sun ที่รายงานว่าเมซี่กรูนักศึกษาสาววัย 21 เคยได้รับบาดแผลดังกล่าวจากงานสังสรรค์ตั้งแต่ปี 2019 โดยถูกของมีคมกรีดที่ขาขวา ซึ่งไม่ได้มีการกล่าวถึงใบพัดเรือตามที่มีการอ้างในคลิปการแถลงของตำรวจแต่อย่างใด ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อเวลา 15:35 นาทีวันที่ 28 เมษายน 65 ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ได้มีการแถลงข่าวชี้แจงกรณีดังกล่าว โดยพันตำรวจเอกวรชาติกล่าวว่าภาพที่นำมาอธิบายลักษณะบาดแผลเป็นรูปโค้งเว้า โดยตำรวจได้ใช้คำว่าบาดแผลโค้งเว้าที่มีลักษณะเดียวกันในวันแถลงสรุปคดี เนื่องจากมีข้อจำกัดทางกฎหมายที่ไม่สามารถนำบาดแผลจากศพมานำเสนอได้ โดยแผลหลังการเย็บจะมีรูปโค้งเว้าเป็นอักษรตัว S ซึ่งทีมงานที่นำมาเสนอต้องการให้เห็นภาพบาดแผลว่าเป็นอย่างไร โดยภาพบาดแผลนั้นสามารถค้นหาได้ด้วยคำว่า propeller valve ซึ่งมีทั้งบาดแผลในคนและสัตว์ โดยตำรวจได้ศึกษางานวิจัยของต่างประเทศในเรื่องของคนที่ถูกใบพัดเรือฟันในลักษณะต่างๆ ยืนยันว่าตำรวจไม่สามารถบิดเบือนข้อเท็จจริงได้ ในโลกที่ผู้คนสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆได้เช่นปัจจุบัน จึงต้องขออภัยประชาชนที่นำภาพซึ่งไม่ได้ระบุแหล่งที่มาอย่างครบถ้วน จนทำให้เกิดความเข้าใจที่กำกวมและมีข้อสงสัย ซึ่งเจตนาจริงตำรวจต้องการนำเสนอภาพบาดแผลที่คล้ายอักษรตัว S เท่านั้น ยืนยันว่าประเด็นนี้ไม่ทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรกล่าวว่า จากภาพในงานวิจัยดังกล่าวพบว่าหากโดนใบพัดเรือเฉี่ยวแผลจะเป็นรอยก้างปลาตรงๆ ถ้าใบพัดฟันลึกไปอีกจะเป็นตัว S แต่หากลึกไปเลยจะมีความโค้งมากกว่าตัว S ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ